ส่วนคนอื่นๆมันก็มีบางคนที่ไม่ผ่านแหละครับบางคนกรีดร้องขาดสติและบางคนก็เลือกที่จะฆ่าตัวเองในห้องจำลองเพราะพวกเขานั้นทนต่อความเจ็บปวดนั้นไม่ได้และพวกเขาก็ได้ถูกลบออกจากเกมไปและเมื่อทุกๆคนโดนวาร์ปกลับมาที่ center ปรากฏว่าผู้เล่นที่เหลือรอดมันก็มีเพียงแค่12คนเท่านั้นและคนที่รอดมาได้ในตอนนี้มันก็เหลือเพียงแค่พวกที่โหดเหี้ยมและไม่มีใครที่อ่อนแออีกแล้วแต่มันก็มีอยู่หนึ่งอย่างแหละครับที่ทำให้คินนั้นดีใจนั่นก็คือเจยูริที่เธอนั้นยังรอดชีวิตอยู่กับพี่แกละเว้ยซึ่งเอาจริงๆพระเอกของเรานั้นก็งงเหมือนกันว่าเธอนั้นปรากฏตัวในห้องของเขาได้ยังไงแถมเจ๊แกก็สามารถช่วยพระเอกผ่านมาได้ด้วยแต่คินก็ไม่กล้าถามอะไรเธอไปแหละครับเพราะว่าเขานั้นเขินอยู่จากนั้นระบบก็ได้ประกาศขึ้นมาว่าในด่านที่4คุณจะได้รับโอกาสทดลองควบคุมชีวิตคนอื่นเพื่อแลกกับสิทธิ์การอยู่รอดว่าแล้วทุกคนก็ได้โดนพาตัวไปในห้องที่มีภาพของผู้คนที่ได้ใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงซึ่งภาพของคินก็มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่มีความสุขซึ่งระบบก็ให้เลือกนะครับว่าฆ่าคนในจอภาพนั้น3คนเพื่อแลกกับสิทธิ์การอยู่รอดของตัวเองและมีเวลาให้เลือกเพียงแค่1นาทีเท่านั้นและถ้าไม่เลือกใครผู้เล่นก็จะถูกลบออกจากระบบมันก็ทำให้พวกผู้เล่นที่โหดเหี้ยมน่ากลัวน่ากลัวที่ไม่สนใจอะไรคนอื่นๆอยู่แล้วก็ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีพวกเขาก็ฆ่าคนครบทั้ง3คนตัดภาพมาที่พระเอกคินนั้นก็เลือกที่จะไม่ฆ่าใครเลยและเขาก็จะยอมถูกลบออกจากระบบเพราะเขารู้ดีเลยครับว่าการทำแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่ผิดมหันต์เราจะไปฆ่าคนที่ไม่รู้อิโนอิเนเนี่ยนะฉันทำไม่ได้หรอกจ้ะและมันก็ทำให้พระเอกของเรานี่ทำใจเลยในที่สุดชีวิตของเราก็ได้มาถึงจุดจบแล้วสินะแต่แล้วเมื่อพระเอกออกมาจากห้องปรากฏว่าเกมเกมนั้นมันก็คือเกมทดสอบจิตใจแล้วเว้ยทำให้คนที่เลือกฆ่าคนอื่นๆแบบไม่สนใจอะไรก็โดนลบออกจากระบบและระบบก็ได้พูดอย่างเย็นเยือกว่าผู้เล่นที่เอาตัวรอดบนความทุกข์ของคนอื่นไม่คู่ควรกับพรที่จะได้ไปแต่แล้วพี่คินของเราก็ต้องตกใจอีกนั่นก็คือทุกๆคนโดนลบออกจากระบบไปทั้งหมดเหลือรอดเพียงแค่คินแล้วก็ยูริ2คนเท่านั้นเอง